ค่ะก็มาในช่องของแพล PerfectClipZ นะคะ และในวันนี้เนี่ยเราก็มีในเกม Identity 5 กันเช่นเคยนะคะทุกคน และก็มีข่าวมาอัปเดตกันแน่นอนนะคะ มาแบบนี้ คือว่าแพลนะคะจะนำเสนอ skin หนึ่งที่กำลังจะเข้ามานะคะทุกคน เป็น skin ของวีราแนหรือว่าโคอีแนนั่นเอง จะเป็น skin ของนักปรุงน้ำหอมหรือว่า perfumer ของเรานั่นเองนะคะ หลายๆคนที่เห็นแล้วเนี่ยก็อาจจะว้าวไปตามๆกันเลยนะคะ รวมถึงแพลด้วย เพราะว่าแพลเนี่ยก็เป็น main ของน้ำหอมเหมือนกัน ถ้าใครนะคะที่อยากรู้แล้วเนี่ยว่า skin มันเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปเริ่มดูภาพกันเลยดีกว่านะคะ skin นี้นะคะก็มีชื่อว่า Miss K ค่ะ เป็น skin ระดับ B หรือว่าระดับธรรมดานั่นเองนะคะ เป็น skin ของนักปรุงน้ำหอม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะสวยแค่ไหน เรามาดูที่ส่วนหัวกับส่วนตัวกันก่อนเลยดีกว่านะคะ ตรงส่วนหัวของน้ำหอมเนี่ยก็ยังจะคงมีความเป็นคุณนายอยู่นะคะ แล้วก็จะมีกิฟต์หรือว่าเหมือนคล้ายๆเหรียญทองนะคะ ที่มันจะเป็นตัว K ตรงนั้นเนาะ แล้วก็เป็นสีทองนะคะ ธีมเป็นสีแดงขาวค่ะ เรามาดูตรงส่วนเสื้อกันเลยดีกว่านะคะ ส่วนตรงเสื้อเนี่ยก็จะมีเป็นโลโก้ K อยู่ตรงหน้าอกของน้ำหอมด้วยนะคะ และตรงเอี๊ยมค่ะ หรือว่าตรงผ้ากันเปื้อนนั่นเองก็จะมีสีแบบโทนแดงขาวนะคะ แล้วก็กระดุมจะเป็นสี เหลืองออกทองหน่อยนะคะ และตรงเอวนะคะก็จะมีกล่องที่ใส่ไก่อยู่ด้วย ซึ่งข้างในนะคะก็จะใส่ปีกไก่1ชิ้น แล้วก็น่องไก่1ชิ้นนั่นเองนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าน่ารักมากๆ แพลอยากจะเห็นมากเลยนะคะ ว่าถ้าเอาไปวิ่งในเกมเนี่ยจะน่ารักขนาดไหน ขนาดเป็น skin ธรรมดานะเนี่ย ส่วนตรงช่วงขานะคะก็ไม่มีอะไรมากค่ะ มีเป็นถุงน่องสีขาวนะคะ แล้วก็มีรอยเย็บตามธีมของ Identity นะคะ ส่วนตรงรองเท้าเนี่ยเป็นรองเท้าสีดำเหมือนเด็กเสิร์ฟประมาณนั้นนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะสำหรับตรงส่วนเท้า และในส่วนของ skin ต่อมานะคะ ก็ยังคงเป็น skin ของนักปรุงน้ำหอมอยู่อีกเช่นเคยค่ะ skin มีชื่อว่า Lady K นั่นเองนะทุกคน เป็น skin ระดับ A หรือว่าระดับสีม่วงนั่นเองนะคะ ที่หลายๆคนเขาเรียกกัน skin นี้เนี่ยแพลวนะคะ ขอให้มันมาวางขายในร้านค้าเถอะ เพราะว่ามันสวยนะคะทุกคน หรือว่าเอามาวางแบบว่าสุ่มแพลวคิดว่าแพลวน่าจะสุ่มไม่ได้นะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ GM มาวางขายในร้านค้าเถอะนะ เดี๋ยวแพลวจะรีบเติมซื้อเลยนะคะ skin นี้เนี่ยถ้ามันมาวางขายจริงๆเนี่ยแพลวต้องมีแน่นอนนะคะทุกคน เพราะว่าสวยมาก แต่เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันใกล้ๆกันเลยดีกว่านะคะ ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเรามาดูตรงส่วนช่วงหัวกันเลยดีกว่านะคะ สิ่งที่เปลี่ยนไปเลยเนี่ยก็คือสีผมนั่นเองนะคะ Lady K เนี่ยได้ทำการเปลี่ยนสีผมเป็นสีแฟนนะคะ หรือว่าทำผมเป็นผมแบบทองบลอนด์นะทุกคน และก็จะมีที่คาดผมเป็น devil ด้วยนะคะ ซึ่งตรงเขา devil เนี่ยมีออร่าสีแดงออกมาด้วย สวยมากๆเลยนะคะ และคอนเซปต์ของน้ำหอมเนี่ยเปลี่ยนไปไม่ได้เลยจริงๆนะคะ นั่นก็คือความเป็นคุณนายนะทุกคน คอนเซปต์นี้นะคะจะทำให้มีหมวกแล้วก็มีตะข่ายปิดบังใบหน้านิดหน่อยนะคะ และที่เปลี่ยนไปนะคะ นั่นก็คือมีดวงตาสีแดง แต่ว่าได้เป็นสีขาวนะคะ เพิ่มความดูเป็น KFC มากขึ้นนะทุกคน มาค่ะ เรามาดู costume หรือว่าชุดสกินกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งตรงหน้าอกเนี่ยก็จะมีตัว K นะคะ หรือว่าโลโก้ของ KFC เนี่ยอยู่ตรงหน้าอกด้วยนะคะ ซึ่งเอี้ยมเนี่ยก็จะเป็นเอี้ยมสีแดงขาว แล้วก็กระดุมสีเหลืองทองอีกแล้วนะคะ ตามสไตล์ตามคอนเซปต์เลยนะคะทุกคน ซึ่งชุดเนี่ยจะเป็นชุดกระโปรงคล้ายๆกับ clown ตัวตลกนิดหน่อยนะคะ และเห็นไหมคะความพิเศษเนี่ยด้านหลังนะคะจะมีหาง devil ด้วย ซึ่งหาง devil นะคะก็จะมีออร่าเป็นสีแดงๆออกมาด้วยนะ และก็โดยรวมนะคะชุดจากเด็กเสิร์ฟเนี่ยก็ได้เลื่อนขั้นมาเป็นกุ๊กนะคะ หัวหน้าแม่ครัวนั่นเอง และส่วนของขานะคะก็ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ มีถุงน่องสีขาวนะคะ ออกโปร่งใสนิดนึง แล้วก็ตรงส่วนรองเท้าเนี่ยก็จะหลุขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ก็จะมีการผูกโบด้วยค่ะ ส่วนตรงรองเท้าเนี่ยจะเป็นรองเท้าสีดำ แต่ว่าพื้นข้างล่างจะเป็นสีแดงนะคะ เพิ่มความหรูขึ้นมาทันทีเลยล่ะ และแน่นอนนะคะทุกคน สกิน accessory ระดับ A ขึ้นไปเนี่ย ก็จะต้องเปลี่ยนไปด้วยนะคะ อย่างเช่นตัวน้ำหอมกระปุกน้ำหอมก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ซึ่งที่เปลี่ยนไปเนี่ยก็จะมีตรงที่ปั๊มนะคะ หรือว่าที่กดน้ำหอมนะทุกคน แพลคิดว่ามันเหมือนโคมไฟจีนยังไงก็ไม่รู้นะคะ แต่ก็สวยนะทุกคน แต่ที่มันแบบดีไปกว่านั้นนะคะ นั่นก็คือข้างในขวดกระปุกน้ำหอมเนี่ยจะมี candy อยู่ 3 รส 3 สีด้วยกันนะคะ สีแรกเนี่ยจะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีต่อมาเนี่ยจะเป็นสีแบบโอรสนะคะ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ โดยรวมเนี่ยสวยมากๆเลย แล้วก็น่าหยิบนะคะ น่าหยิบ น่าจับ น่าจองมากๆนะคะ สำหรับสกินนี้ ถ้าใครที่อยากได้ก็ไปตำนะคะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาในรูปแบบของการสุ่มหรือว่าการขายในร้านค้านะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับ2สกินนี้ที่แพลวนำมาให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ใครชอบสกินไหนมากกว่ากันเอ่ย ส่วนตัวนะคะ แพลชอบสกินม่วงมากกว่าอยู่แล้วนะคะ แต่สกินธรรมดาเนี่ยก็ชอบเหมือนกันนะทุกคน ชอบตรงที่มันมีน่องไก่อยู่ตรงเอวนั่นแหละค่ะ ใครที่ชอบมาไหนนะคะ ก็มาคอมเมนต์บอกแพลด้วยล่ะ แพลอยากจะอ่านคอมเมนต์นะคะ จะอ่านทุกคอมเมนต์แล้วก็กดใจทุกคอมเมนต์เลย สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ถ้ามีข่าวอะไรมาอัปเดตเนี่ยจะมาบอกกันนะ ไปละ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย